สวัสดีครับ วันนี้ร้านตูนมีสินค้ามานำเสนอ เพื่อนๆพี่น้องที่ใช้ ADV สายทัวริงนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับดูสะดุดตาเลยครับ crash bar ทรง V2 นะครับสำหรับทางร้าน งานทางร้านเองนะครับแล้วก็ประกับ การกระแทกครับผม มีแก้วใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ กาดโช้คเลยครับป้องกัน แกนโช้คเป็นรอยได้ครับสำหรับรถสายลุยครับนี่สวยงาม แล้วก็ บังโคลนหน้านะครับ กันกระเด็นครับให้มันเข้าทรงกับตัวรถในสายทัวริง เป็นงานพลาสติก ABS ครับ สวยเข้ารูปครับยึดน็อตด้านล่าง แล้วก็ต่อไปด้วยนี่นะครับ บาร์ครับ บาร์อเนกประสงค์ครับ จะจับที่เกี่ยวของจะจับต้องจับอะไรได้ครับ ตรงรุ่นของมันเลยแล้วก็ กาดแข้งนะครับ กาดแข้งนี่ก็ใส่แล้วสวยงามแล้วก็กันถลอกครับ กันชิ้นงานเราเป็นรอย ก็พวกนี้ก็ทั่วไป ลองขาตั้งแล้วก็มีบังโคลนในนะครับ บังโคลนด้านหลังนะครับกันน้ำกระเด็นขึ้น อาจจะขาคนซ้อนก็อาจจะไปถึงนะครับเพราะว่าด้านนี้โล่งมากเลย แล้วก็อีกชิ้นครับบังโคลนชั้นในนี่ครับ ใส่ เพื่อป้องกันน้ำครับไม่ให้ กระเด็นเข้าห้องเครื่องครับอันนี้กันได้ 100% เลยครับของเดิมมันจะสั้นนะฮะ อันนี้จะยาวคาดว่าน่าจะประมาณ6 นิ้วได้ครับ อันนี้ใช้งานได้จริงแล้วก็สวยแล้วก็ กันล้มข้างท่อครับ เป็นงานเดียวกับเหล็ก crash bar เลยครับเพื่อ ป้องกันได้จริงๆกันกระแทกได้จริงๆมันจะสอดคล้องกันนะครับใส่ crash bar กับใส่กันล้มเนี่ยอันนี้กันล้ม ข้าง
กัดปั๊มน้ำ
กาดปั๊มน้ำครับอันนี้ก็ป้องกันได้จริงครับเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรจะโดนตัวนี้ก่อน ก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้ว ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก พี่ๆฝากติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับเป็นกันเองครับ ขอบคุณมากครับ